ดินมีชีวิตไล่ยุงได้อย่างไร มาดูความลับไปพร้อมๆกันครับโอ้แค่เข้ามาก็รู้สึกถึงความสดชื่นนะครับ รู้แล้วฮะมันเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มได้ feel แล้วครับว่าทำไมมันถึงจะไม่มียุงนะครับ แล้วมาดูความลับกันนะครับว่าทำไมสวนยางที่นี่ถึงไม่มียุง นี่ท้าทายเลยฮะ ถ้าวันนี้มียุงเราก็จะร้องเรียนครับ
ดูบางยางนู่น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  ถ้าทำสาวมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะงาม สวนยางจะไม่มียุง แล้วถ้ายุงไม่มีเนี่ยแสดงว่าเราใส่ปุ๋ยคอกได้ที่เราพ่นน้ำหมักได้ที่จนยุงไม่สามารถอยู่ในสวนได้เข้าใจไหมครับดินสะอาดอากาศสะอาดน้ำสะอาดจบ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆรากมันอยู่แค่นี้ รากมันอยู่แค่นี้ นี่ เห็นแล้วใช่ไหม รากอยู่แค่นี้ ถ้าพ่นยาฆ่าหญ้านะตายหมด เข้าใจไหมครับตายหมด จำไว้นะเพชรให้มันใกล้ๆคือป่าอเมซอนมันให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติให้มากที่สุดนี่ดูตัวอย่างเลยนะนี่22 ปีมีละ2 กิโลนะถ้าต้นใหญ่ๆนี่
โอ้เห็นไหมครับ ใหญ่มากๆเลยครับ ใหญ่แบบใหญ่บักเอ้บเลยนะครับ ต้นนี้ก็มีอายุตั้ง 22 ปีนะครับ แล้วก็ยังกรีดได้มีดละ 2 กิโลอยู่นะครับ ก็จะเป็นไปตามพีระมิด Health Plant เลยนะชั้น1นะครับก็คือสังเคราะห์แสงได้จะได้น้ำตาลนะครับ ชั้น 2 สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นก็จะเปลี่ยนจากน้ำตาลมาเป็นโปรตีน แต่ถ้าใช้จุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุนะครับจะเปลี่ยนจากโปรตีนมาชั้น 3 คือสร้าง liquid นะครับใบมันจะมันจะเงานะครับเหมือนข้างบนนะครับใบมันมาก ถ้าต้นไม้สมบูรณ์แบบที่สุดจะเป็นชั้น 4 สามารถไล่แมลงออกจากแปลงได้ครับ นี่ครับคือ perfect shot นะครับ ไม่มียุงครับโคตรโหดครับ นี่แหละครับ ถ้าเราเลี้ยงดินให้มีชีวิตนะครับจุลินทรีย์ก็จะเนรมิตความอุดมสมบูรณ์ ดีใจมากๆครับที่ได้มาดูของจริงวันนี้ครับ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีให้ดูเป็นแบบอย่างครับ แต่วันนี้ก็ได้พบแล้วก็ คุ้มค่าที่มามากๆนะครับผม